สวัสดีครับ พบกับเรา Revaholix กันอีกครั้ง วันนี้เรามีข่าวสารหรือสาระยานยนต์ใหม่ๆมานำเสนอเช่นเคย มาชมกันเลยครับ Mazda CX-3 โมเดลปัจจุบันนั้นถูกเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2014 โดยมันได้รับคำวิจารณ์ค่อนข้างดี ในเรื่องของศักยภาพในการตอบสนองการขับขี่ที่เฉียบคม และมีเรี่ยวแรงที่เหมาะสมกับขนาดและน้ำหนักตัว แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังทำยอดขายได้แค่ในระดับหนึ่งเท่านั้น ด้วยเหตุผลเรื่องความอัตคัดของพื้นที่ภายในห้องโดยสาร โดยเฉพาะเบาะหลังที่แคบมาก จนสูญเสียอรรถประโยชน์ในการใช้งานไปอย่างน่าเสียดาย Mazda เองก็ทราบถึงข้อเสียที่เป็นปัญหาของ CX-3 จึงเลือกที่จะเปลี่ยนแนวทางของตัวรถใหม่ จากเดิมที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานของ Mazda 2 ก็เปลี่ยนมาใช้พื้นฐานของ Mazda 3 เพื่อแก้ปัญหาเรื่องพื้นที่ภายในห้องโดยสารได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด อีกทั้งยังเปลี่ยนชื่อมาเป็น Mazda CX-30 แล้วจึงนำไปเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ครั้งแรกที่งาน Geneva Motor Show เมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา Mazda CX-30 มากับดีไซน์ภายนอกที่มาในธีมโคโดดีไซน์ที่เราคุ้นเคยกันดีจากรถ Mazda ที่ออกมาในช่วงหลังๆ โดยมันมากับมิติตัวรถที่ยาว 4,395 มิลลิเมตร กว้าง 1,795 มิลลิเมตร สูง 1,540 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว 2,655 มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับ CX-3 รุ่นเดิม จะพบว่ามันใหญ่กว่าเดิมในทุกสัดส่วน ยกเว้นความสูงที่เตี้ยลงเล็กน้อย ในส่วนของภายในห้องโดยสารนั้น แทบจะยกแผงแดชบอร์ดมาจาก Mazda 3 โมเดลใหม่ แต่แตกต่างกันในส่วนของคอนโซลกลาง ที่ไม่ได้ยกสันขอบด้านข้างขึ้นมา จอแสดงผลตรงกลาง เป็นแบบทัชสกรีนขนาด 8.8 นิ้ว จัดเต็มในส่วนของความบันเทิง ด้วยความสามารถในการเชื่อมต่อกับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto หรือพอร์ต USB พร้อมด้วยระบบเครื่องเสียง 12 ลำโพงจาก Bose ส่วนห้องเก็บสัมภาระท้ายรถก็มีความจุมากถึง 430 ลิตร อีกทั้งยังใช้ฝากระโปรงท้ายแบบเปิดปิดได้ง่ายด้วยสัมผัสเดียว ในส่วนของขุมพลังนั้นจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล ที่ทาง Mazda เผยว่าสร้างมลภาวะน้อยมาก โดยเครื่องยนต์เบนซินทุกตัวนั้นจะเป็นแบบไฮบริดที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 24 โวลต์ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ นอกจากนี้จะยังมีเครื่องยนต์เทคโนโลยี Skyactiv X มาใช้ด้วย ซึ่งแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดในเรื่องของสมรรถนะ แต่สื่อต่างประเทศคาดเดากันว่า จะไม่ต่างจากที่อยู่ใน Mazda 3 ใหม่มากนัก คือมีแรงม้าสูงสุด 178 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 222 นิวตันเมตร อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือ ระบบขับเคลื่อนทุกล้อ iActive All Wheel Drive ที่มาพร้อมระบบ GVC Plus ซึ่งจะช่วยปรับอัตราส่วนแรงบิดที่กระจายไปยังล้อคู่หน้าและหลังให้สมดุล เพื่อประสิทธิภาพการขับขี่ที่ดีขึ้น แถมยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้อีกด้วย Mazda CX-30 เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วที่เจนีวามอเตอร์โชว์ 2019 แต่ยังไม่ได้เปิดเผยกำหนดการวางตลาดหรือราคาจำหน่าย ซึ่งถ้าหากมีข้อมูลคืบหน้าอะไรออกมา เราจะรีบนำมาเสนอในโอกาสต่อไปครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรา กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับสาระยานยนต์ใหม่ๆได้ทุกวันครับ